สวัสดีนะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ใน Minecraft เอาชีวิตรอดสู้กับเหล่าบอส Expansion แล้วใน map นี้จะมีบอสอะไรกันบ้างถ้าอย่างนั้นลองเข้าไปเล่นกันเลย เกิดมาตอนแรกใน map นี้เราก็ได้พบกับ skeleton ที่นอนสะสมหนังสืออยู่ เราก็เลยลองเปิดหนังสือของเขาดู ปรากฏว่าหนังสือของเขามันจะพาไปสู่เงื่อนงำให้เราเนี่ยไปสู้กับบอสได้ แล้ว Wither Rose Dye เนี่ยน่าจะเป็น item item หนึ่งที่จะเป็นชนวนนำเราสู่ประตูไปอัญเชิญบอสกันได้นะ ว่าแล้วเราก็ไม่รอช้า เรารีบเปิดกล่องเก็บของแล้วก็ค้นหาของในกล่อง ปรากฏว่าเขามีชุดเกราะเหล็กกับอุปกรณ์ยังชีพกับอาวุธเหล็กมาให้เราใช้ฟรีๆเลยล่ะใครยังชั่วหน่อยการเอาชีวิตรอด Survival ของเราจะได้ไม่ยากเกินไปแถมมี torch คบเพลิงให้อีกต่างหากโชคดีชะมัดเลย แล้วเราก็เลยลองเดินลงไปดูข้างล่าง ข้างล่างเหมือนจะมีบ่อน้ำอยู่ข้างหน้าเลยนะ แล้วก็มีน้องแกะเผื่อจะเป็นเสบียงอาหารเพิ่มให้เรา และที่สำคัญเราจะต้องมีขนแกะเอาไว้ทำเตียงซะด้วย ว่าแต่ในถ้ำนั้นมันมีอะไรกันนะ เราต้องลองเดินเข้าไปดูแล้ว แต่ว่าดูจากสูตร craft หรือว่าในวิกิเนี่ย เขาต้องการให้เราใช้เถาวัลย์กับ obsidian craft แผ่นที่อัญเชิญบอสออกมา เพราะฉะนั้นก็ต้องหาเถาวัลย์ก่อนเลยเป็นอันดับแรก เฮ้แต่ว่าพอเดินเข้ามาในถ้ำเราก็เจอกับกล่องอีกแล้ว เราก็เลยลองเปิดดู ปรากฏว่ามันจะมีพวก bamboo แล้วก็มีนกหวีด teleport เหรอ อืม นกหวีดตัวนี้น่าจะใช้สำหรับ teleport ออกไปนอกถ้ำนะ แล้วในกล่องนี้มันก็จะมีแท่งเหล็กอยู่นิดหน่อย เราก็เลยเก็บสะสมมาไว้ซะเลย แล้วก็มา craft เป็นกรรไกรเพราะว่าเราต้องการเอากรรไกรเนี่ยมาตัดเถาวัลย์ว่าแล้วก็ตัดเถาวัลย์ซะเลย รู้สึกว่าโทเทมที่เขาให้เรา craft เนี่ย มันจะเป็นโทเทมที่ไว้สำหรับอัญเชิญบอสนะ ซึ่งเราก็จะต้องมีทั้ง สี่ ชิ้น เพราะว่าในวิกิเนี่ยเขาบอกว่ามันจะมีบอสอยู่ สี่ ตัว แล้วก็อยู่ต่างกันสี่สถานที่ ให้เราไปท้าชนกับมัน เอาตรงนี้นี่แหละเถาวัลย์นี่สูงดี ฟืบขึ้นไปกัน ถ้าเราตัดเนี่ยเราก็จะได้เยอะ โอเค เราจะรูดลงมาให้หมดเส้นเลยนะ อันนี้ก็ได้ glowberry มากินฟรีๆแล้วล่ะ แล้วที่เหลือแล้วก็จะเก็บเถาวัลย์ไปด้วย หลังจากนั้นเราก็เลยตัดสินใจจะออกไปนอกถ้ำต่อนะ เพราะว่าในถ้ำเนี่ยดูเหมือนจะไม่มีอะไรให้เราเก็บแล้วล่ะ เราเดินออกมาสักพัก เราก็เจอกับหมู่บ้าน ว่าแต่คุณชาวบ้านเนี่ยน่าจะอยู่ทางด้านหลังหมู่บ้านหรือเปล่านะ แต่ไม่ต้องสนใจหรอก เพราะว่าเราต้องการขนมปัง เราก็เลยโด้ขนมปังจากคุณชาวบ้านซะเลย แถวนี้มีฟางข้าวเยอะมากเลยแหละ พอที่จะให้เราเนี่ยทำขนมปังแล้วกินไปได้อีกยาวๆ ไปดูในกล่องดิ โอ้โห ในกล่องมีขนมปังกับมันฝรั่ง โอเค เราหยิบเตียงมาด้วยดีกว่า ตอนนี้จะต้องเตรียมเสบียงอาหารกันนะ เพราะว่าอีกสักพักเนี่ย เราเดินทางไกลเราจะต้องหิวแน่ๆเลยแหละ เราก็เลยคราฟขนมปังสะสมไว้ก่อน และต่อจากนั้นเราก็เดินตรงมาอีกสักพักหนึ่ง เดินหลงเข้ามา ไม่แน่ใจว่าที่นี่คือสวนดอกไม้หรือเปล่า หน้าตาเหมือนจะเป็นเขาวงกตเลยล่ะ แต่เข็มทิศมันบอกว่าให้เดินมาทางนี้นี่นา เฮ้ยหรือว่ามันคือเขาวงกตน่ะ ลองเดินตามทางเดินไปก่อนละกัน ตรงไหนพอจะมีที่ให้เราเดินทะลุไปได้เราก็ลองเดินดู เราก็มาเจอกับกล่องอีกแล้ว เฮ้ย แต่ว่ามันมีความรู้สึกว่าเหมือนกับเถาวัลย์ในนี้มีชีวิตเลยอะเฮ้ยอย่าบอกนะว่าเถาวัลย์พวกนี้เป็นปีศาจเถาวัลย์ต้องรีบเก็บของในกล่องก่อนแล้ว ของในกล่องเนี่ยมันมีกระดาษที่จะปลดล็อกปริศนาต่อไปแล้วก็มี emerald มาให้เราใช้ฟรีๆซะด้วยอ่ะเดี๋ยวแถวนี้ไม่น่าจะมีอะไรเลยนอกจากพวกเถาวัลย์พวกเนี้ยเฮ้ยในดำดินออกมาเหรอเอ้ยอย่าเราดูเหมือนกับว่ามันจะตามเรามาเลยนะแต่เราต้องเร่ง speed แล้วล่ะออกจากที่นี่ก่อนแต่ว่าเราดันมาเจอกับกล่องอีกใบหนึ่งลองเปิดดูดิมันมี diamond ซะด้วยโอ้สุดยอดไปเลยเรามี diamond แล้วล่ะไม่ต้องไปขุดให้มันเมื่อยตุ้มเลยนะแล้วกระดาษแผ่นต่อไปเราก็เอาใส่ไว้ในหนังสือก่อนขอลองเปิดดูก่อนนะปริศนาต่อไปเนี่ยเขาต้องการให้เรา craft ของเพื่อที่จะได้แผ่นเหล็กเอามาอัญเชิญบอสแต่ตอนนี้ดูท่าทางว่าแถวนี้จะไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่เราออกจากตรงนี้ก่อนละกันนะเฮ้ยวันนี้ก็มาคนเดียวซะด้วยเพราะฉะนั้นจะต้องระวังตัวเป็นสองเท่ารู้สึกว่าต้นไม้แล้วก็เถาวัลย์ที่นี่แล้วก็ดอกไม้พวกเนี้ยมันจะมีพิษด้วยนะอืมแถวนี้ไม่ปลอดภัยแล้วล่ะเดี๋ยวต้องไปทางอื่นก่อนทางนี้มันเป็นเขาวงกตนะมันหาทางออกไม่เจอแล้วเราก็เดินวนไปวนมาหลงไปหลงมาจนมาเจอลานกว้างแห่งหนึ่งลักษณะเหมือนจะมีหินบูชายัญเลยแหละเราก็เลยเอาแผ่นเหล็กที่เรามีอันแรกเนี่ยลองมาอัญเชิญบอสดูนะฟึบเราใส่ไปในโทเทมปรากฏว่ามันมีบอส Wither Rose ไดออกมา โอ้โห ตัวใหญ่มากเลยอะเราก็เลยลองสู้กับมันดูสักตั้งก็ไม่รู้ว่าจะสู้ไหวหรือเปล่าเพราะว่าเรามีแค่เกราะเหล็กกับดาบเหล็กเท่านั้นเองตอนนี้เฮ้ยมันสามารถยิงระเบิดพิษได้ด้วยเหรอโอ้โหมีท่า smash พื้นซะด้วยไม่ธรรมดาเนี่ยนี่บอสตัวแรกเลยเหรอเอ้ยรู้สึกว่าเหล็กอะไม่ค่อยจะทำให้เลือดมันลดได้เลยอะทำยังไงดีเนี่ยลองใช้ขวานฟันดิเพราะว่ามันเป็นพวกเถาวัลย์พวกต้นไม้ดอกไม้อะมันอาจจะแพ้ขวานเหล็กก็ได้หรือว่ามันจะแพ้กรรไกรหรือเปล่านะลองใช้กรรไกรตัดดิอุ้ยไม่เป็นผลเฮ้ยอย่างนั้นต้องใช้ดาบฟันอย่างเดียวเหรอแล้วดาบเหล็กของเรามันก็จะพังแล้วอะโอ้โอ้โหหลบไม่ทันโดนเต็มเต็มโอ้บอสที่นี่ดุมากโอ้โหดโหดเฮ้ยอย่างนี้มันต้องใช้ดาบ diamond เลยหรือเปล่าเนี่ยถ้าเราไม่สามารถทำลายบอสตัวแรกได้เราก็ไม่สามารถจะไปถึงบอสตัวที่สองตัวที่สามแล้วก็ตัวที่สี่เพราะฉะนั้นเราจะต้องเก็บชีวิตไว้ก่อนแต่ว่าระหว่างนั้นเนี่ยเราก็โดนพิษของ Wither Rose เข้าไปซะแล้วโอ้โหโดนอีกแล้วโดนเต็มๆจัดหนักแต่ว่าเราก็ไม่เลิกล้มหรอกนะเพราะว่าตอนเนี้ยเลือดของบอส Wither Rose เนี่ยมันเริ่มลดน้อยลงไปแล้วมันกำลังใกล้จะตุยแล้วล่ะนั่นไงพูดยังไม่ทันขาดคำแล้วมันตุยไปซะแล้วดูเหมือนว่าเจ้าบอสเนี่ยมันจะ drop ของดีมาให้เราด้วยนะนี่ไงของที่บอส drop ให้น่าจะเป็นคทาดอกไม้ Wither นะดูสิโหมันเป็นคทาดอกไม้ Rose Wither เราสามารถ spawn ดอกไม้ Wither ออกมาได้คิดว่าอาวุธนี่แหละจะใช้สู้กับบอสตัวต่อไปก็จะดีถ้าอย่างนั้นเราต้องเดินทางต่อเพื่อว่าเราจะเจอของดีกว่านี้นะว่าแต่ว่าหาทางออกก่อนดีกว่าตรงนี้นี่แหละทางออกของเรา อ๋อทางออกจะต้องผ่านบอสก่อนหลังจากที่เราสามารถล้มบอสตัวแรกไปแล้วเรียบร้อยเราก็ออกเดินทางต่อแล้วก็ไม่ลืมที่จะทำดาบเพชรต่อด้วยเพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าการใช้ดาบเหล็กสู้กับบอสเนี่ยไม่ใช่เรื่องดีสักเท่าไหร่นะไม่น่าจะสู้ไหวหรอกขนาดบอสตัวแรกก็จะตุยอยู่ละเพราะฉะนั้นบอสตัวที่สองเนี่ยคิดว่าต้องใช้ดาบ diamond สู้ล่ะอาจจะพอสู้ได้ก็ได้ว่าแล้วก็ว่ายน้ำข้ามฝั่งมาก่อนตามเข็มทิศเนี่ยน่าจะไปทางนี้นะโอ้โหดูเหมือนว่าข้างหน้าของเราเนี่ยจะมีปราสาทร้างอยู่ด้วยนะแต่ว่าแวะเก็บของในกล่องกันดีกว่ามี diamond แล้วก็ emerald ให้เราโดเฮ้ยของดีแถมยังมีใบปริศนาให้เราต่อด้วยนะเราไปจัดการบอสตัวที่สองกันก่อนดีกว่าเราก็ใส่แผ่นอัญเชิญบอสตัวที่สองออกมากันก่อนและบอสตัวที่สองก็ตื่นขึ้นมาแล้วพอเราเห็นบอสตัวที่สองตื่นขึ้นมาเราก็ไม่รอช้ารีบเข้าประจันบานสู้ต่อทันทีแต่ว่าเจ้าบอสนี้น่าจะเป็นปีศาจมือเพราะว่ามันสามารถเสกเจ้าพวกปีศาจหรือว่าพวกผีเนี่ยออกมาจัดการเราได้แต่ว่านั่นก็ไม่ทำให้เราท้อถอยหรือว่าถอยหลังออกหนีออกไปหรอกนะเพราะว่าเป้าหมายของในวันนี้ก็คือล้มบอสตัวที่สองให้ได้นั่นเองว่าแต่เจ้ามือเนี่ยมันสามารถตบเราติดพื้นได้และแถมมันยังเสกเจ้าลูกสมุนที่เป็นพวกผีที่มีเคียวเนี่ยมาจัดการเราได้อีกพอเราเห็นอย่างนั้นเราก็ลองใช้คาถาดอกไม้ดูแต่ว่าดูเหมือนจะไม่เป็นผลเราเลยกลับมาใช้ดาบ diamond ต่อดีกว่าปรากฏว่าดาบ diamond ใช้ดีกว่าจริงๆด้วยแต่ว่ามันก็เกือบจะทำให้เราตุยนะเลือดเกือบจะหมดตัวอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราต้องรีบจู่โจมบอสตัวที่สองก่อนที่มันจะเสกลูกสมุนออกมาเยอะกว่านี้โอ้โหนี่ถ้าเราชนะมันได้เนี่ยเราจะต้องได้เป็นลูกพี่ของเจ้าพวกผีปีศาจพวกนี้แน่เลยแต่ว่ากว่าจะไปถึงตอนนั้นเนี่ยต้องล้มบอสให้ได้ก่อนต้องล้มเจ้านายมันให้ได้ก่อนนะตบพี่เหรอไม่โดนง่ายๆหรอกนะแต่ว่าลูกสมุนของมันเนี่ยน่ารำคาญใช่ไหมแล้วล่ะโอ้มันตามมาไปทุกที่เลยโอ้ยเกือบโดนอุ้ยดีเนี่ยว่าหลบทันโอ้โหมาคนเดียวแบบนี้มันก็สู้ยากอะนะมันจู่โจมเราคนเดียวเลยไม่ให้เราได้ตั้งตัวล่ะดูดิหันไปทางไหนมันก็หันตามเอาละจังหวะนี้ลองสู้ดูโอ้โหเกือบโดนอุ้ยเฉียวไปนิดเดียวเกือบแล้วเจ้าปีศาจมือเกือบจะตายแล้วยาฮู เราจัดการบอสตัวที่สองเสร็จเรียบร้อยแล้วในที่สุดเราก็จัดการมันได้แถมเรายังได้ของที่ drop จากตัวบอสได้ด้วยดูเหมือนจะเป็นรองเท้าที่ใกล้จะพังแล้วนะน่าจะเป็นรองเท้าที่มี slow falling นั่นแหละซึ่งก็อืมเกือบจะเป็นของดีใช้ได้เลยนะถึงแม้ว่าของมันเกือบจะพังแล้วกันนะหลังจากนั้นเราก็ถือตะเกียงวิญญาณที่ได้จากบอสตัวที่สองเนี่ยล่อนเข้ามาในถ้ำแห่งนี้เจ้าตะเกียงวิญญาณเนี่ยสามารถจะ spawn ลูกน้องที่เป็นปีศาจเคียวออกมาช่วยเราสู้ได้ว้าวดีชะมัดเลยแหละแถมเรายังโด้ของจากกล่องในระหว่างทางที่เราเดินเข้าถ้ำบอสตัวที่สามได้ด้วยและตอนนี้เราก็มาถึง arena ของบอสตัวที่สามแล้วเราก็ได้แผ่นอัญเชิญบอสตัวที่สามมาแล้วล่ะมันน่าจะเป็นหมียักษ์หรือเปล่านะเพราะว่าชื่อมันบอกว่าแบบนั้นพอเราอัญเชิญเสร็จเราก็ถอยมาตั้งหลักก่อนปรากฏว่ามีหมียักษ์เดินอุ้ยอ้ายถือดาบออกมาโอ้โห มันชื่อว่า Barbarian เจ้า Barbarian เนี่ย เออมันถือดาบอะไรอ่ะ มันบรรทุกอาวุธมาเต็มที่เลยเหรอ โอ้โห มันตะปบได้ แล้วก็มีท่า smash พื้นแถมยังเสกอาวุธเนี่ยลอยลงจากฟ้าปักมาใส่เราได้ด้วย เราคงจะต้องระวังหัวเป็นพิเศษเลยแหละ เพราะว่าอาวุธของมันตกมาจากที่สูง แล้วก็เดินมาใส่เรา อย่าเราอย่าเพิ่งเข้ามานะ เรามีตะเกียงปีศาจจัดการเลยเจ้าปีศาจน้อย โอ้โห ปีศาจทำไม่เป็นผล ทำไงดีล่ะ ถอยก่อนถอยก่อน เออ ไอ้ดาบลอยมา โอ้โหดีเนี่ยไม่ปักลงกลางหัว แถมมันยังมีเสียงคำรามอีกต่างหาก สู้ไปสู้มา เจ้าหมีเนี่ยก็เกือบจะเพลี่ยงพล้ำได้แล้วแหละเขาบอกว่าถ้าเราสามารถล้มเจ้าหมีตัวนี้ได้ มันจะกลายเป็นสัตว์เลี้ยงของเราในที่สุดเราก็ล้มเจ้าหมียักษ์มันได้แล้ว แถมเรายังได้ของที่ drop จากตัวมันอีกต่างหาก ตอนนี้เราก็ได้ดาบของเจ้าหมียักษ์มาแล้ว โอ้โห ดูดิ ดูท่าฟันของมันอย่างกับกรงเล็บหมีเลยแหละ และนอกจากนั้นเราก็สามารถ spawn น้องหมีสีฟ้าตัวเล็กออกมาให้เราขี่เล่นได้ด้วยเอ้ยน่ารักอะดูดิ <laughs> เจ้าหมีน้อยนายเป็นลูกสมุนของเราแล้วนะ แล้วเข้ารีบออกเดินทาง เราจะเดินทางไปที่ถ้ำที่สี่ของเรากัน ที่นั่นจะเป็นที่อยู่ของบอสตัวที่สี่ของเรานะ และแล้วเมื่อเราได้เจ้าหมีมาเป็นสมัครพรรคพวก เราก็ออกเดินทางกันต่อตามเข็มทิศที่เขาให้ทางมา เราเดินทางมาตามเข็มทิศหรือว่าเข้ามาในถ้ำแห่งหนึ่ง ดูเหมือนจะเป็น dungeon นะ เราเลยเข้ามาใน dungeon ดู ปรากฏว่า dungeon เนี่ยมีเถาวัลย์เต็มไปหมดเลยแหละ เราเลยสำรวจลองเข้าไปสูงขึ้น ปรากฏว่ามันมีปราสาทอยู่ด้านบนอีกทีนึง ซึ่งปราสาทเนี้ยก็มีที่อัญเชิญบอสเหมือนกัน เราเลยเอาแผ่นโทเทมอัญเชิญอันสุดท้ายเนี่ยมาอัญเชิญบอสเลย ลองวางดูเลยแล้วกัน เขาบอกว่าบอสตัวเนี้ยมันจะเป็นคล้ายๆกับมังกรพืชนะ ตัวเล็กๆมีปีกแต่ว่าน้องมีพิษ แล้วก็ไม่รอช้ารีบให้เจ้าหมีน้อยกับเจ้าปีศาจเคียวเนี่ยออกมาช่วยสู้ ระหว่างนั้นเราก็ช่วยสู้ไปด้วย โอ้โหท่าทางมันจะปล่อยระเบิดได้ นั่นไงมันปล่อยระเบิด ที เอ็น ที มีหวังเจ้าหมีของเราเนี่ยต้องเพลี่ยงพล้ำแน่ๆเลย โอ้โหระเบิด ที เอ็น ที เราก็แพ้ระเบิด ที เอ็น ที ซะด้วยดิ โดนแบบนี้ก็โดนจัดเต็มมาดิ มันก็เลยยิง ที เอ็น ที ใส่เรารัวๆแหละ โอ้โห เลือดมันก็ลด เลือดเราก็พวบๆเหมือนกัน ดูดิ ขนาดผีของเราเนี่ยยังสู้ไม่ค่อยจะไหวเลยดูดิ โอ้โห มันปล่อยระเบิดรัวๆ แต่แล้วหมีของเราก็ดันเสียชีวิตไปซะก่อน โอ้ไม่น้องหมี ไม่เป็นไรพี่จะชดใช้ให้ทีหลังนะ แต่ว่าตอนนี้ต้องรีบจัดการมังกรพืชกันแล้ว เพราะว่ามันดุเกินไป อย่าแล้วอย่าแล้ว เราต้องทำให้มันสับสน เราก็เลยต้องถอยมาดูท่าทีก่อน พร้อมกับปล่อยลูกสมุนให้ออกไปช่วยสู้ แต่ว่าเดี๋ยวก่อน เรายังพอมีความหวัง เราเอาใส่จังหวะตอนที่มันมี cooldown เนี่ย เข้าไปฟันในเจ้ามังกรพืชซะก่อน แต่ระหว่างนั้นมันก็โกรธเราใหญ่เลยกระฟึดกระฟัดหน้าดู เออดูดิ นี่ขนาดมันจะพังงาพังงาบะนะ มันก็ยังไม่หยุดกัดเราโอ้ยมันพยายามจะล้มทับเราหน้าดูเลยแหละ โอ้มันจ้องเราคนเดียวแล้วตอนนี้ เฮ้ยมันเลยตรุษจีนไปแล้วนะนายจะมาตุ้งแช่ตุ้งแช่แถวนี้ไม่ได้นะเข้าใจเปล่า เออ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เอ้ยวันนี้เรามาคนเดียว เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยนายกำลังจะสลบไปแล้ว เรียบร้อย เราก็จัดการบอสตัวที่สี่เรียบร้อยค่ะ แล้วมันก็ drop ของมาให้เราด้วย รู้สึกว่าของที่มัน drop มาเนี่ย มันจะเป็นคล้ายๆกับเหมือนจะเป็นเครื่องเล่นดนตรีนะ แล้วก็จะมีนี่เลย มันจะมีคล้ายๆกับเออตะบองลูกส้มหัวมังกรนะ ได้เวลาทดลองของแล้ว แต่ลองดิกับ skeleton โอ้โหมันเบาเหลือเกิน กับ skeleton ยังไม่อยากจะตุยเลย โอ้แล้วอาวุธมันจะไปใช้ทำอะไรได้เนี่ย โอ้ถ้าสู้กับมังกรก็คงจะไม่ไหวหรอกมั้ง แต่ว่าก็พอจะแก้ขัดไปได้บ้างอะนะ แล้วก็นี่เลยคาถา ที เอ็น ที เอ้ยนี้ใช้ได้แต่มันมี cooldown <laughs> อุ้ยเกือบไม่รอด เกือบโดน creeper สวมรอยแทง อ๋อเนี่ยถ้าสู้กับ creeper ยังสู้ไม่ไหวเลยอ๋อไม่ไหวไม่ไหว ถ้าอย่างนั้นวันนี้ก็ขอไปพักก่อนแล้วกันนะ ก็โอเคจ้ะ ถ้าชอบสู้กับบอสแบบนี้แล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยล่ะ วันนี้ต้องไปก่อนแล้วนะบ๊ายบาย